แล้วคนเสมือนไร้ความสามารถหลักคือใคร นี่แหละครับที่น้องชอบสับสนกัน เขายังไม่ถึงกับวิกลจริต เพราะฉะนั้นต้องมีผู้พิทักษ์ครับมาดูแลเขา เพราะฉะนั้นใส่ไปว่าผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์จะเป็นคนดูแลคนเสมือนไร้ความสามารถครับ และอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ คือคนไร้ความสามารถครับ ถ้าไร้ความสามารถ ก็คือวิกลจริต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จะต้องมีผู้ดูแล เราเรียกว่าผู้ อนุบาลครับ เห็นไหมครับ อนุบาล เด็กน้อยไม่ต้องทำอะไรเลย ต้องมีคนดูแลทุกๆอย่าง เห็นไหมครับ ไปต่อนะครับน้อง เอาละครับ ข้อต่อไปเป็นเรื่องสภาพบังคับทางอาญา และเหมือนเดิมวิชาสังคมครับ ข้อใดไม่ใช่สภาพบังคับทางอาญา สังเกตดูนะ อาจารย์ไม่ได้ถามโทษทางอาญา อาจารย์ไม่ได้ถามโทษทางอาญา แต่นี่คือสภาพบังคับทางอาญา เพื่อจัดการกลุ่มคนเหล่านั้นให้มีความปลอดภัยต่อคนในสังคมนะครับ ไม่ได้รับโทษนะ แต่บังคับเขา เนื่องจากการกระทำของเขาเนี่ยบางทีมันสุ่มเสี่ยงนะครับ ต่อการสร้างความรุนแรงนะครับ สร้างความเสียหายให้แก่สังคมได้ กฎหมายเนี่ยเลยออกสภาพบังคับ เพื่อวิธีการความปลอดภัย หนึ่ง กักบริเวณ หากคนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวนะ ถือมีดไปเรื่อยแล้วแบบมีอาการทางสมอง เออเริ่มละ เริ่มแบบ เออติดสุรา ติดยาเสพติด สมองกระทบกระเทือน ไม่ได้ลงโทษฮะ แต่แค่กักบริเวณเขานะครับ คุมประพฤติฮะ ก็เป็นสภาพบังคับครับ เพื่อที่จะคุมประพฤติไม่ให้ปฏิบัตินะฮะ นอกกรอบของกฎหมายที่กำลังคุมประพฤติคุณอยู่ เช่นกลุ่มคนที่พ้นสภาพนะครับ จากการถูกคุมขังหรือว่าถูกศาลตัดสินเนี่ยศาลอาจจะมีคำสั่งให้คุมประพฤตินะครับ ของเขาได้ หรือวิธีการสำหรับเด็ก